สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาอัปเดตเสื้อ oversize สีดำสวยๆ ให้พี่ๆได้รับชมกันค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หกสิบเก้า บาททุกตัว พี่ๆซื้อหนู สาม ตัว สองร้อยเจ็ด บาท หนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่รับชมหนูทางช่องทาง YouTube หนูจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ พี่ๆเอาเบอร์ไป add LINE ได้เลยนะคะ หรือหากพี่ๆคนไหน add LINE ไม่เป็นก็ยกหูโทรศัพท์สั่งซื้อได้เลยค่ะ จะมีน้องๆทีมงานคอยรับโทรศัพท์อยู่นะ อู้ยสวยมาก มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ นะคะ อก สี่สิบสี่ สีดำ อุ้ยด้านหน้าเป็นงานงานสีอะพี่ๆ ด้านหลังเป็นงานปักนะคะ ไอตัวขาวๆเนี่ยคืองานปักแล้วก็สาดสีใส่ลงไป ไอสาดสีเนี่ยมันคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลายสกรีนของมันสวยมากพี่ๆ แล้วงาน อุ้ยงานเท่มากค่ะ อก สี่สิบสี่ นะคะ ใครเป็นสายเท่สายแฟชั่นตัวนี้ต้องจัดแล้วค่ะ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น มาตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบแปด ค่ะ อก สี่สิบแปด สาวไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยใส่ได้เลยนะ ลายสกรีนแน่นๆนะคะ สีดำลายสกรีนแน่นๆ เท่มากพี่ๆดูดิ อกได้ สี่สิบแปด นะคะ ใส่เป็นเสื้อตัวใหญ่ๆโค้งๆนะคะ คือสวยมาก ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ดูด้านหลัง โอ้ยดูเสื้อแต่ละตัว ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นอกอยู่ ห้าสิบหก เลยค่ะ น้ำหนักร้อยโลบวกคือใส่ได้นะคะ ลายสกรีนด้านหน้ายังแน่นอยู่นะคะ ลายสกรีนด้านหน้าแน่นๆเลยค่ะ อกได้ ห้าสิบหก ค่ะ งานด้านหน้าด้านหลัง จริงๆตัวเนี้ยใครจะใส่แบบใส่นอนนะพี่ๆ ใส่นอนใส่ได้ น้ำหนักสักประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยใส่ได้นะคะ ตัวใหญ่มาก อกได้ ห้าสิบหก ค่ะ มาตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ อกได้ สี่สิบสี่ สีดำอกได้ สี่สิบสี่ นะคะ ใส่แล้วก็ประมาณนี้เลย ด้านหน้าลายสกรีนแน่นๆนะคะ ด้านหลังน่ารักมาก เป็นลายการ์ตูน ด้านหลังเป็นลายการ์ตูนนะคะ แล้วลายสกรีนไม่มีแตกเลยนะพี่ๆนะ อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ งานด้านหน้างานด้านหลังแบบสวยจึ้งมากพี่ๆ โอ้ย จริงๆลายการ์ตูนแบบเนี้ยถ้าไปหาซื้อด้านนอกนะคะ ตัวละ หกสิบเก้า ไม่มีนะพี่ๆนะ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะอก สี่สิบสอง ค่ะ เป็นผ้าออกแนวยืดยืดหน่อย เป็นผ้าแบบยืดยืดหน่อยอ่ะพี่ๆแต่เนื้อผ้าดีนะคะ อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ อก สี่สิบสอง ตัวไม่ยาวมากใส่กำลังพอดีค่ะ อ่าสาวไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เนี่ยใส่ได้นะพี่ๆนะ สาวไซส์ M เนี่ยใส่กำลังพอดีไซส์ L ก็พอดีตัวไซส์ S จะหลวมหน่อยนะคะ อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ งานด้านหลังลายสกรีนของเขาเป็นสีเทานะพี่ๆ แล้วลายสกรีนแน่นมาก เนื้อผ้าตัวนี้ดีมากค่ะ ตัวต่อไป เสียงตาน้อย ตัวนี้นะคะ อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ อก สี่สิบสี่ เป็นเนื้อผ้าแบบนิ่มๆอ่ะ นิ่มๆเลยนะคะ ดูลายสกรีนแน่นๆ ลายสกรีนหืมน่ารักมาก ด้านหลังเป็นสีดำเรียบๆค่ะ อกได้ สี่สิบสี่ นะคะ ประมาณนี้นะ อก สี่สิบสี่ ค่ะ พี่ๆชอบตัวไหนหรือว่าดูตัวไหนไม่ทันนะคะ ก็คืออ่าทักเข้ามาหาหนูได้เลย เดี๋ยวหนูอัปเดตให้ชมซ้ำนะคะ ตัวนี้อกได้ ห้าสิบหก ค่ะ อกได้ ห้าสิบหก จะไม่ได้ยาวเท่าตัวเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้เป็น oversize เน้นเป็นทรงแบบอ้วนๆหน่อยนะคะ อกได้ ห้าสิบหก ค่ะ ตัวนี้ใส่สวยสาวที่เน้นเป็นทรงเท่นะพี่ๆนะ คือใส่ได้เลย ใส่กับกางเกงทรงช่างก็ดูเท่นะคะ อกได้ ห้าสิบหก ลายสกรีนแบบแน่นๆเลย ลายสกรีนไม่มีแตกนะคะ สีดำสนิทมาก เสื้อตัวนี้ นี้ใส่แล้วก็ประมาณนี้เลย อย่างหนูอ่ะ หนู หนูสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม นะคะ ใส่แล้วมันก็ มันไม่ได้ดูแบบยาวจนเกินไปอ่ะพี่ๆ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นคอปกนะคะ เดี๋ยวหนูใส่กระดุมเขาก่อน เดี๋ยวหนูใส่กระดุมเขาแป๊บนึง ตัวนี้อก สี่สิบ เป็นคอปกนะ เป็นเสื้อ มันเป็นเสื้อ feel โปโลอะค่ะ หนูจะบอกไงอะมันเป็นเสื้อ feel โปโล หนูให้ดูเนื้อผ้า พี่ๆจะได้รู้เนื้อผ้าชัดๆนะ แล้วก็มีการสกรีนลายนะคะ ลวดลายสวยมาก feel แบบว่าไม่ได้อยากดูจืดจนเกินไปนะคะ มีสีขาวตัดลงไป แล้วสีขาวเขาเป็นลวดลายเป็น story นะพี่ๆนะ เห็นไหม มันเป็น story เลยอะ คือมันดูแบบดูอลังดูขลังมาก อกได้ สี่สิบ นะคะ ตัวนี้ อกได้ถึง สี่สิบ เลย พี่ๆคนไหนนะ ชอบประมาณนี้ ชอบใส่เสื้อแบบนี้นะคะ ต้องจัดแล้ว ยิ่งสีดำอ่ะ ช่วงนี้ได้ใส่แน่ๆ พี่ๆซื้อไปเลยค่ะ ยังไงก็ได้ใส่นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อก สี่สิบ สีดำสนิทค่ะ ลายด้านหน้าเป็นนาฬิกานะคะ ลายสกรีนก็คือแน่นนะคะ ลายสกรีนแน่นมาก ด้านหลังเป็นพื้นพื้นเรียบๆเลยนะคะ อกได้ สี่สิบ ค่ะ ตัวไม่ยาวมากนะคะ ใส่กำลังพอดีค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบสอง ค่ะพี่ๆ อก สี่สิบสอง เนื้อผ้าดีนะพี่ๆนะ ตัวเนี้ยมันไม่ได้หนาจนเกินไปแล้ว แล้วมันเป็นเนื้อผ้าแบบนิ่มๆอะค่ะ มันมันมันเป็นอย่างเงี้ยพี่ๆ มันเป็น The Nike ที่มัน มันเป็น The Nike มันเป็นเบอร์ L อะพี่ๆ เนื้อผ้าดีเลยนะ ตัวเนี้ย ด้านหน้าด้านหลังของเขานะคะ อุ้ยสวยเนื้อผ้าดีเนื้อผ้าเด้งนะคะ ใส่แล้วก็ประมาณนี้เลยนะพี่ๆนะอก สี่สิบสอง ค่ะ ใครชอบตัวนี้นะคะทักหาหนูได้เลยนะคะ หรือทักไม่เป็นพี่ๆก็โทรสอบถามหนูได้นะคะ เดี๋ยวหนูจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้อกได้ สี่สิบหก สีดำค่ะ อก สี่สิบหก พี่ๆเห็นอะไรเหลืองๆวะ นี่มันคือหางมังกรไฟอ่ะพี่ๆ นี่มังกรมังกรด้านหลังนะคะ คือแบบคลาสสิกเวอร์คลาสสิกเวอร์มาก พี่ๆดูโอ้โห มันมันดูเท่อะเห็นไหมแล้วหางมันอะ แล้วหางมันนะคะเลยมาอยู่ด้านหน้า แล้วไอ้หนูตัวเนี้ยมันก็แบบ เห็นพี่ๆดู มันเท่มากเลยนะหนูให้ดูอย่างนี้ดีกว่านี่ แล้วมันก็มาแบบนี้ <laughs> แบบนี้ค่ะ อกได้ สี่สิบหก นะคะ ชอบตัวนี้ก็คือทักหาหนูได้เลยนะคะ หกสิบเก้า บาททุกตัวค่ะ หกสิบเก้า บาททุกตัว ตัวต่อไปตัวนี้อก สี่สิบหก เหมือนกันค่ะ อก สี่สิบหก ลายเท่มากอ่ะพี่ๆ สีดำลายสกรีนแบบแน่นๆนะ ลายสกรีนแน่นมากค่ะ ด้านหลังเป็นพื้นดำสนิทนะคะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก ค่ะ ชอบที่แบบเขามองมาแล้วมีความขลังอยู่ที่เสื้อนะ พี่ๆต้องตัวนี้แล้วแหละ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นเสื้อโปโลนะคะ เป็นคอโปโลหน่อยๆนะ อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ เป็นสีกรม อก สี่สิบสอง เป็นสีกรมใส่ทำงานได้ ใส่เที่ยวได้นะ ใส่แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบนี้เลยพี่ๆ มันดูสุภาพมาก จริงๆ คุณผู้ชายใส่ได้ คุณผู้หญิงใส่ได้นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นเสื้อโปโลคอแดงนะคะ อกได้ สี่สิบหก ค่ะ อก สี่สิบหก ด้านในเป็นสีออกกลมๆนิดนึงนะ เป็นสีกลมสีน้ำเงินประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป หนูให้ดูตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อโปโลคอปกนะคะ อกได้ สี่สิบ มีหมีตรงอกนะ อก สี่สิบ มีหมีตรงอกนะคะ เสื้อสีดำ ยิ่งช่วงเนี้ยต้องได้ใส่แน่ๆค่ะพี่ๆ ซื้อไปเถอะ หกสิบเก้า บาทเท่านั้น มีหมีสีดำใส่ทำงานได้นะคะ เพราะเขาตัวเล็กๆ มันไม่ได้ให้ดูแบบดูไม่สุภาพหรือว่าดูเวอร์จนเกินไป มันเป็นแค่จุดเล็กๆของเสื้อนะ ตัวต่อไปตัวนี้น่ารักค่ะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสอง อก สี่สิบสอง อุ้ยพี่ๆมันเรียกอะไรอ่ะมันด้านหน้ามันเหมือนผ้าอีกผืนนะเป็นผ้าสตินผ้าอะไรผ้าแพรประมาณนี้ค่ะมันมีความนิ่มๆนะเป็นหงหรือห่านคู่อะค่ะพี่ๆแล้วก็มีรูปหัวใจสีดำแล้วไอเนื้อผ้าตรงเนี้ยมันมันมีการเย็บนะพี่ๆดู เห็นชัดไหม มันมีการเย็บนะคะอกได้สี่สิบสองค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบสองเหมือนทูโทนเลยอะเหมือนเสื้อกั๊กนะคะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้สี่สิบสองค่ะ อกสี่สิบสองนะคะมีมีตรงหน้าอกเล็กน้อยหนึ่งแล้วก็ด้านหลังหนึ่งนะคะสีดำเข้มสนิทมากอกได้สี่สิบสองพี่ๆคนไหนชอบใส่เสื้อประมาณนี้นะคะจัดเลย ตัวต่อไป ตัวนี้ก็เท่นะคะตัวนี้อกได้สี่สิบค่ะพี่ๆอกได้สี่สิบเป็นผ้านิ่มๆผ้าบางๆนะเน้นใส่แบบเย็นๆอยู่บ้านใส่สบายๆมีความเท่นะพี่ๆนะอกได้สี่สิบค่ะตัวนี้อกได้สี่สิบนะคะเท่มากพี่ๆดู ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีดำอกได้สี่สิบหกนะคะสีดำอกสี่สิบหกมีลายหัวใจที่สกรีนแบบแน่นๆด้านหน้าค่ะด้านหลังเป็นพื้นปล่อยเรียบปล่อยโล่งนะอกได้สี่สิบหกค่ะ อกสี่สิบหกนะคะตัวนี้ตัวต่อไป ตัวนี้อกห้าสิบเนื้อผ้าจะมีความหนานิดนึงนะแต่หนูบอกเลยว่าดีมากด้านหน้านะคะมีรอยสกรีนอยู่ตรงอกนะคะแล้วก็ด้านหลังลายสกรีนเหมือนกันนะคะอกได้ห้าสิบค่ะพี่ๆอกลงได้ถึงห้าสิบเลยนะ งานด้านหน้างานด้านหลังค่ะตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้เท่นะคะ ตัวต่อไปเดี๋ยวเราให้ดูตัวใหม่ดีกว่า ตัวนี้นะคะจะมีความเป็นผ้าไหมพรมนิดนึงอกได้สี่สิบหกนะคะสีดำอกสี่สิบหกมันเหมือนผ้าโปโลอ่ะพี่ๆแต่ทีเนี้ยมันเป็นคอกลมนะ งานด้านหน้างานด้านหลังเลยค่ะสีดำนะพี่ๆเข้มสนิทมากใส่ทำงานได้ใส่เที่ยวได้นะคะ ยิ่งสีดำอ่ะมันเป็นสีที่คลาสสิกมากๆตัวนี้อกสี่สิบหกนะคะยิ่งสีดำอ่ะมันเป็นสีที่คลาสสิกมากๆแล้ว match กับชุดง่ายมากพี่ๆซื้อไปพี่ๆไม่ต้องกลัวว่าไอเราจะใส่กับตัวอื่นไม่ได้หรือว่ามันจะ match กับตัวอื่นไม่ได้พี่ๆไม่ต้องคิดแบบนั้นเลยค่ะยังไงก็รอดอกได้สี่สิบนะคะตัวนี้ มีลายดอกไม้แฮะมีลายดอกไม้ตัวนี้อกได้สี่สิบนะคะแขนเป็นสีเขียวตัดนะ ใส่แล้วมันก็จะมีความเป็นเกือบไปเกือบเป็นเสื้อขอบละกันอกสี่สิบค่ะ งานด้านหน้างานด้านหลังนะคะตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะพี่ๆ อกลงได้ถึง สี่สิบสี่ เลยนะคะ เขาเป็นสีดำ ตรงกลางเนี่ย หนูจะบอกว่าตรงกลางอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย University Kingdom อู้ เนื้อผ้าดีมาก เป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะคะ เขาจะมีลายสกรีนตรงแขน ลายสกรีนไม่มีแตกเลยนะพี่ๆนะ แล้วก็ลายสกรีนตรงกลาง ตัวนี้มันไม่ใช่สีดำสนิทนะคะ มันจะเป็นสีออกหินอ่อนนิดนึง หนูพูดไม่ถูกอะอกได้ สี่สิบสี่ นะคะ อกได้ สี่สิบสี่ หนูถือว่าเท่มากนะตัวเนี้ย ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะ สีเทาค่ะพี่ๆ เขาจะเป็นสีเทาอกได้ สี่สิบแปด เป็นคอปกนะ มีกระดุมผ่าจนมาถึงกลางกลางอกนะคะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้น่ารักนะ ตัวนี้อกได้ ห้าสิบ ค่ะ อกลงได้ถึง ห้าสิบ เลยนะคะ ตรงแขนจะมีริ้ว จะมีเขาเรียกว่าอะไร ริ้วที่มันเป็น อ่า ลูกไม้ จะเป็นลูกไม้ แล้วก็ลายสกรีนแบบแน่นไม่มีแตกนะคะ ตรงเนี้ย ไม่มีแตกเลย ด้านหลังเป็นลูกไม้นะคะ น่ารักมาก อกได้ ห้าสิบ ค่ะ อกได้ ห้าสิบ เหมือนใส่เสื้อ oversize นะคะ มันจะมีความอ้วนนะคะ ตัวเนี้ย ใส่แล้วใส่สวยค่ะ มันไม่ได้ตัวดูตัวยาวลงมานะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้โปโลสีดำอกได้ สี่สิบ ค่ะ อกได้ สี่สิบ โปโลสีดำ มี มีปักตรงอกเล็กน้อยนะคะ ด้านหลังก็มีปัก มีปักนิดนึงนะคะ อกได้ สี่สิบ ตัวนี้ใส่ทำงานได้นะหนูว่า เพราะมันเป็นสีดำอยู่แล้ว ใส่กับกางเกงสแล็กสีดำก็เอาอยู่ค่ะ ทำงานได้เลย ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ เขาเป็นสีกรมเนื้อผ้าดีมาก ลายสกรีนด้านหน้าไม่มีแตกเลยนะคะ เห็นไหม ลายสกรีนด้านหน้าไม่มีแตกเลย ตัวนี้เป็นสีกรมนะคะ อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ ใส่สวยมาก พี่พี่ดู ยิ่งใครนะคะ ชอบแต่งตัวแนวเท่ๆ หรือว่าแนวกางเกงยีนธรรมดาเนี่ย แค่เสื้อ แค่เขาเรียกว่าอะไร แค่เสื้อยืดอ่ะ ก็ใส่โอเคแล้วนะคะ ตัวนี้อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ อกลงได้ถึง สี่สิบสี่ เลย พี่ๆดูลายสกรีนด้านหน้า มันไม่มีแตกเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเนื้อผ้านิ่มๆหน่อยนะคะ แล้วด้านหลังอ่ะมันจะเป็นผ้าเรียบๆโล่งๆนะคะ อกได้ สี่สิบสี่ แค่ใส่แล้วมองดูจากไกลๆอ่ะ มันยังดูเท่เลยนะนะ ตัวเนี้ย ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีดำค่ะ เป็นสีดำเข้มนะคะ เอ้ย เป็นสีดำทั้งตัวนะคะ ดีเทลมีการปักด้านหลังเล็กน้อยนะ อกได้ สี่สิบแปด ค่ะ อก สี่สิบแปด นะคะ ตัวนี้ พี่ๆชอบเสื้อประมาณนี้ ตัวนี้มีความหนาเล็กน้อยนะคะ ชอบประมาณนี้นะ พี่ๆมา เอฟ ได้เลย อกได้ สี่สิบแปด ค่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสีกรมนะคะ อกได้ สี่สิบสี่ สีกรมอกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ เป็นเสื้อโปโล ใส่แล้วมันสวยนะ มันมีความเป็น detail เป็นเล็กๆอ่ะ ไอตัวนี้มันเป็น <laughs> มันเป็นแมง มันเป็นแมงวันหรือเปล่า หรือเป็นยุง น่าจะเป็นยุงค่ะ ตัวนี้ ใส่แล้วมันมีความแบบ มันมีเหมือนมีลายจุดอ่ะ มันไม่ได้ดูโล่งจนเกินไปนะคะ ใส่กำลังสวยเลย ตัวต่อไป ตัวนี้ ตัวนี้จะมีความ oversize นะคะ อกได้ สี่สิบสี่ อกได้ สี่สิบสี่ มีความ oversize นะ สีดำเข้มสนิทนะคะ ด้านหน้าเป็นลายสกรีน ด้านหลังเป็นมีการปักโลโก้ของเขา สวย ดูดี สีดำ ซื้อเถอะ หกสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆซื้อหนู สาม ตัว สองร้อยเจ็ด บาท หนูส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ตัวต่อไป เดี๋ยวหนูให้ดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะคะ อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ อกได้ถึง สี่สิบสอง เลย ลายด้านหน้าเป็นลายทหารนะคะ ด้านหลังก็เป็น เป็นลายเรียบๆโล่งๆ แล้วก็มีโลโก้ด้านหลังเล็กน้อย อกได้ สี่สิบสอง จริงๆ ตัวนี้ใส่แล้วสวยนะคะ เพราะว่าเขาเล่นด้านหน้าแล้ว ด้านหลังมีเล็กน้อยนะคะ กำลังดูดีเนาะ อกได้ สี่สิบสอง ค่ะ พี่ๆชอบตัวนี้พี่ๆแคปเลยนะ ตัวต่อไป ตัวนี้ ตัวนี้มีความเป็นแบบ เป็นตุ๊กตา อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ อก สี่สิบสี่ เป็นตุ๊กตาลายสกรีนแน่นไม่มีแตกเลยนะคะ ด้านหลังเป็นพื้นเรียบๆเลย อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ นี่เห็นไหม ลายสกรีนสวยแล้วมองไกลๆอ่ะ มันก็ยังดูดี มันก็ดูใหม่อ่ะพี่ๆ เห็นปะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก ค่ะ สีดำ สีดำอก สี่สิบหก พี่ๆดูลายสกรีนด้านหน้าของเขานะคะ เห็นไหม เห็นชัดไหม นี่คือลายสกรีนด้านหน้า แล้วดูด้านหลัง มันก็คือขยายไอตัวนั้นนะคะ ขึ้นมานิดนึง เห็นไหม อกได้ สี่สิบหก สีดำเข้มสนิทใส่สวยนะคะ ตัวนี้มันเป็นทรง มันเป็นทรงอ้วนๆหน่อยค่ะ มันไม่ได้ทรงยาวทรงตรง มันเป็นทรง oversize อกได้ สี่สิบหก นะคะ อก สี่สิบหก มาตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นสีดำ ตรงนี้จะเป็นงานปักนะพี่พี่ ตรงอกเขาเป็นงานปักนะคะ อกได้ สี่สิบหก สีดำ งานคุมก้น งานใส่ oversize ใครที่ชอบแต่งตัวเท่ๆนะ พี่ต้องมีแล้วแหละสีดำในคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวยทุกตัวเลย พี่พี่ดูงาน อุ้ย อก สี่สิบหก นะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้อกได้ สี่สิบหก ค่ะ อกของเขาได้ สี่สิบหก นะคะ เป็นสีดำหน้า อ่า ไม่ใช่สีดำหน้าสิ เป็นสีดำสีพื้นดำทั้งตัวนะคะ จริงๆมันสวยแหละพี่ ถ้าเรารีดอ่ะ เดี๋ยวนี้มันเป็นงานรีบนะคะ ที่หนูรีบเอามาอัปเดตให้พี่ๆชมเนาะ อกได้ สี่สิบหก ค่ะ สีดำ อก สี่สิบหก นะคะ เห็นไหม ตัวต่อไป ตัวนี้ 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 ตัวนี้นะคะ อกได้ สี่สิบแปด เป็น oversize งานเล่นปลาย ปลาย ปลายเสื้อ ชายเสื้อ เห็นปะ ตรง ตรงปลายปลายผ้ามันจะมีแถบดำมาค่ะ คือ อุ้ยน่ารักเก๋ดีนะ อกได้ สี่สิบแปด ค่ะ ตัวนี้ อก สี่สิบแปด ตรงนี้มันจะมีน้ำหนักเล็กน้อยนะ พี่ๆนะ ให้ดู detail งาน ตรงเนี้ย detail ของมันเก๋มาก แล้วก็มีลายสกรีน พี่เห็นปะ ถ้าไม่เล่นแสงคือจะไม่เห็นนะคะ มันมีความเก๋มาก พี่ๆดู อกได้ สี่สิบแปด นะคะ ตัวนี้ใส่เป็น oversize กับกางเกงทรงแบบ ทรง ทรง ทรงลิซ่าได้เลยอ่ะพี่ๆ ตัวต่อไป ตัวนี้นะคะเป็นลายมิกกี้เมาส์ อกได้ สี่สิบสี่ ค่ะ อกได้ สี่สิบสี่ เป็นสีดำเข้มสนิทลายสกรีนแน่นมาก หนูให้ดูลายด้านหน้าแล้วก็พื้นด้านหลังนะคะ อก สี่สิบสี่ เท่านั้น ใส่เป็นเสื้อ oversize จริงๆอ่ะ หลายๆคนอ่ะชอบเสื้อที่มันไม่ได้ดูแบบ มันไม่ได้ดูยาวจนเกินไป หลายๆคนชอบเสื้อที่มันใส่แล้วมันดูอ้วนนะพี่ๆเข้าใจไหมเหมือนเป็น oversize เน้น เน้นทรงอ้วนไม่ใช่เน้นทรงยาว สวยนะคะ ตัวเนี้ยเห็นไหม อกได้ สี่สิบสี่ นะคะ อ่า ครบแล้ว ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆชอบตัวไหนพี่ๆแคปภาพเลยนะคะ แล้วก็ อ่า ทักแจ้งหนูหรือไม่ พี่ๆก็โทรหาหนูได้เลยค่ะ หนูจะรอรับโทรศัพท์พี่ๆอยู่นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบพระคุณค่ะ